งานวันนี้ของเรานะครับก็จะเป็นงานติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ CCTV รวมถึง Network นะครับด้วย Network ตัวนี้ก็คือจะเป็นลักษณะเป็นWi-Fi นะครับในงานเนี่ยเราทำอะไรบ้าง ก็คือติดตั้งกล้องนะครับ กล้องเนี่ยจะเป็นกล้องแบรนด์ TP-Link นะครับ Solution TP-Link ทั้งหมดเลยรวมถึง Network Access Point ด้วยนะครับรวมถึง Router Gateway ด้วยนะครับ Load Balance ก็ใช้ตัวของ TP-Link Omada นะกล้องเนี่ยเราขายไปทั้งหมดหรือว่าเราเสนอไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ 89 กล้องเอากลมๆว่า 90 กล้องนะครับ 90 ตัวที่อยู่ในอาคารนี้ งานเนี่ยเราติดตั้งมาวันนี้ร่วมเกือบ 2 สัปดาห์แล้ว10 กว่าวันแล้วประมาณ 14 วันแล้วกันโปรเจกต์เนี่ยเชื่อไหมว่าใช้สายทั้งหมดมากกว่า 14 กล่องนะครับนั่นแหละครับ งานค่อนข้างยากจริงๆ เพราะว่าใช้ระยะเวลาหรือใช้detail ค่อนข้างมาก เพราะว่ามันมีปัญหาหน้างาน มันมีปัญหา ในเรื่องของผู้รับเหมาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ทีนี้ปัญหาที่ยิบย่อยลงไป ดังนั้นเนี่ยเราหาทางออกร่วมกับลูกค้ากันว่าจะทำยังไงให้มันจบ ถ้าลูกค้าโอเคก็จะได้ลุยกันต่อ สวัสดีครับ BeeNAS ครับวันนี้เรามาไกลถึงที่บึงกาฬนะครับอำเภอเซกานะครับ งานวันนี้ของเรานะครับก็จะเป็นงานติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ CCTV รวมถึง Network นะครับด้วย Network ตัวนี้ก็คือจะเป็นลักษณะเป็นWi-Fi นะครับด้านหลังของเราก็คือลูกค้านะครับก็คือเป็นร้านค้าบิ๊กเสือเซกานะครับบริษัทบิ๊กเสือเซกาจำกัดนะครับโปรเจกต์นี้เรียบเรียงมาเป็นมาก่อน ก็คือลูกค้าติดต่อเข้ามาทางใน Line แอดเนาะก็เข้ามาถามว่าผมมีโปรเจกต์ตรงนี้อยู่ไกลประมาณเนี้ยคุณรับไหมคืออยู่ถึงบึงกาฬนะครับถ้าห่างจากกรุงเทพเนี่ยก็ร่วม 700-800 โล ขับมาทำงานเนี่ยก็ร่วมๆ10 ชั่วโมงนะครับดังนั้นเนี่ยลูกค้าเข้ามาถามแล้วก็ส่งแบบเข้ามาคุย ก็เราก็ลองออกแบบกันนะครับแล้วก็ประเมินค่าใช้จ่ายกันแล้วบอกโอเคเราทำนะครับก็อยู่ที่ว่าลูกค้ารับค่าใช้จ่ายไหวหรือเปล่านะครับทีนี้ก็ถามแหละว่าทำไมถึงลูกค้าไม่จ้างช่างในพื้นที่ก็อาจจะหาไม่ได้หรือว่าคุณภาพที่งานปริมาณงานที่เขาจะรับได้เนี่ยอาจจะมีไม่มากอาจจะรับได้นะไม่สามารถรับได้แล้วกันเนาะในงานเนี่ยเราทำอะไรบ้าง ก็คือติดตั้งกล้องนะครับ กล้องเนี่ยจะเป็นกล้องแบรนด์ TP-Link นะครับ Solution TP-Link ทั้งหมดเลยรวมถึง Network Access Point ด้วยนะครับ รวมถึง router gateway ด้วยนะครับ load balance ก็ใช้ตัวของ TP-Link Omada นะกล้องเนี่ยเราขายไปทั้งหมดหรือว่าเราเสนอไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ 89 กล้องเอากลมๆว่า 90 กล้องนะครับ 90 ตัวที่อยู่ในอาคารนี้จะเป็นการรวมภายนอกด้วยภายนอกนี่จะมี 5 จุดนะครับแล้วก็ภายในก็อีกประมาณ 70 กว่านะครับทีนี้เนี่ยด้านในเนี่ยจะเป็นลักษณะมุมภาพคือส่องทุก rack ทุก shelf เลยคือส่อง cross ไปทั้งหมดเลยนะครับก่อนที่เราจะเสนอเนี่ยบางคนบอกที่ทำไมมันเยอะจังจริงๆแล้วก็เสนอตามที่ไอเดียที่ผมคิดนะแล้วทีนี้ก็ส่งนะครับส่งแบบไปทางลูกค้ากลับไปว่าลูกค้าโอเคไหมถ้าลูกค้าโอเคไม่โอเคยังไงปรับเข้าปรับออกได้หมดเลยนะครับทีนี้ลูกค้าเขาโอเคมาว่า 70 กว่าตัวเนี่ยภายในเนี่ยเป็นแบบนี้เขาก็โอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็สู่นำการเสนอราคาแล้วก็ขอราคาพิเศษกันไปเนาะงานเนี่ยเราติดตั้งมาวันนี้ร่วมเกือบ 2 สัปดาห์ละ10 กว่าวันแล้วประมาณ 14 วันแล้วกันก็ในช่วงเฟสแรกเนี่ยช่างชุดแรกเนี่ยจะเข้ามาลักษณะเป็นการไวเวเดินสายไวเวก่อนเป็นรางไฟรางเหล็กก่อนนะครับเพื่อจะให้สายแลนมันมีทางไปในด้านหน้ากับด้านหลังแล้วกันเพราะว่าลักษณะการออกแบบของผมเนี่ยก็คือสายเนี่ยจะ cross ด้านหน้าขวางด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็มี uplink ตรงคานดังนั้นเนี่ยช่วงแรกที่เราเข้ามาทำเนี่ยก็จะมาทำตรงนี้ก่อนพอเฟสที่2เนี่ยก็คือช่างเนี่ยจะเริ่มเข้ามาทำแล้วจริงๆทำมาประมาณได้สัก 8 วันถึง 9 วันแล้วคือสายเนี่ยจะต้องวายตามแนวตามจุดตามจุดต่างๆซึ่งจะเป็นช่วงที่ใช้ระยะเวลาที่เยอะที่สุดนะครับก็คือมันต้องคำนวณดีๆเพราะว่าอะไรเพราะว่านั่งร้านเนี่ยจะต้องตั้งขึ้นแล้วต้องแข่งกับเวลาที่ rack สินค้าของลูกค้าจะเอามาลงนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องคำนวณดีๆว่าอันนี้ครบหรือไม่ครบยังไงสายสั้นหรือสายยาวเกินไปนะครับโปรเจกต์เนี่ยเชื่อไหมว่าใช้สายเนี่ยทั้งหมดมากกว่า14 กล่องนะครับเพราะว่าในโปรเจกต์เนี่ยใช้สายเยอะมากนะครับเพราะวายตามจุดตามจุดต่างอันนี้คือคิดให้ได้ดีที่สุดแล้วนะเพราะว่าถ้าตั้ง node เยอะเกินไปมันก็ตั้งตู้ rack เยอะเกินไปก็อาจจะไม่เหมาะกับลูกค้านะดังนั้นเนี่ยวันนี้ตู้ rack ของเราในระบบเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ตู้ rack นะครับตู้ rack หนึ่งก็คือเป็น main อยู่ที่ห้องออฟฟิศหรือห้อง control room นะครับเป็นห้องบัญชีส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีตู้ rack อีกใบหนึ่งที่เป็นตู้ rack outdoor นะครับด้วยกล้องที่มันมากถึง 98 กล้องเนี่ยก็เลยจะต้องมี NVR 2 ตัวก็คือ 64 Channel กับ 32 Channel ในตู้ rack นะครับในการ control นะรวมถึงเรื่องของระบบ UPS ระบบไฟป้องกันไฟป้องกันไฟดับนะครับแล้วก็เสนอไปด้วยนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่อยู่ในระบบนี้ความน่าสนใจคือในระบบนี้อย่างที่บอกไปมี Wi-Fi ด้วยดังนั้นเนี่ยที่เราเสนอไปเป็น Wi-Fi แบบ Omada เป็นแบบ outdoor นะครับดังนั้นเนี่ยข้อดีคือ outdoor มาอยู่ indoor เนี่ยมันได้เปรียบตรงที่ว่าสัญญาณมันไปได้ไกลอยู่แล้วทำไมถึงเสนอ outdoor เพราะว่าเราต้องการกระจายพื้นที่มันเป็นพื้นที่เปิดโล่งครับมันต้องกระจายแบบกระจายออกไปจากตัวดังนั้นเนี่ย outdoor น่าจะเหมาะกว่าการที่จะเอา access point indoor มาใส่นะสัญญาณจะไปได้ไกลกว่าทีนี้ลูกค้าเขาถามว่าทำ Wi-Fi ไปเพื่ออะไรก็คือเขาใช้กับพวกเครื่อง handheld ในการเช็คในการติดเข้าของนะครับก็ประมาณนี้โปรเจกต์ detail อื่นๆซึ่งเดิมเนี่ยก็คือเราเสนอตัวเรื่องของเราเตอร์นะครับที่เป็น load balance ไปด้วยคือลูกค้าเนี่ยบิ๊กเสือนะครับจะมี 2 ที่นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองกับอยู่ที่อำเภอเซกาคือสถานที่ใหม่เลยนะครับก็ต้องการที่จะทำ VPN site to site ด้วยเพื่อจะเชื่อมว่า ตัวระบบที่เนี่ยมีปัญหาอะไรไหมเชื่อมระบบ ตัวบัญชีหลังบ้านด้วยนะครับก็จะเป็นไอเดียของผมที่ผมวางไว้ไดแกรมเนาะโปรเจกต์เนี้ยมูลค่าประมาณรวมๆประมาณ 5-6 แสนบาทนะครับก็ไม่ได้แพงมากนั่นแหละครับ งานค่อนข้างยากจริงๆเพราะว่าใช้ระยะเวลาหรือใช้ detail ค่อนข้างมากเพราะว่ากล้องเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่าที่เนี่ยไม่มีฝ้าเพดาน จะไม่เหมือนห้าง mall อื่นที่มีฝ้าเพดานแล้วถ้ามีฝ้าเพดานเนี่ยการติดตั้งค่อนข้างง่ายเพราะว่าสายมันอยู่บนฝ้าเนาะแต่ว่าไอเนี่ยพอไม่มีฝ้าเพดานแล้วเพดานเขาค่อนข้างสูงบางที่จุดที่สูงที่สุดอาจจะเกิน8 เมตรดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีไอ้พวก strut ปรับก็คืออาจจะใช้ท่อปรับลงมาเพื่อให้กล้องเนี่ยมันสามารถที่จะ hang หรือว่าห้อยอยู่ได้ดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์ accessory เนี่ยเยอะกว่าตัวกล้องอีกนะครับคือพวกท่อพวกข้อต่อพวกฉากเหล็ก U-bolt ต่างๆเนี่ยก็เยอะแยะมากมายก็เดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมๆแล้วกันว่าวันนี้ช่างเขาอะทำอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูกันไป ครับตอนนี้เราอยู่ด้านหลังของตัวอาคารบิ๊กเสือเซกานะทีนี้ลูกค้าก็คือตาม plan เนี่ยคือตัวตู้นะครับ switch hub เนี่ยจะอยู่ด้านในเพียงแต่ว่า พอมาหน้างานจริงแล้วเนี่ยคือลูกค้าปรับเปลี่ยนตัว layout ของอาคารคือเขาต้องการใช้พื้นที่ให้ได้เยอะที่สุดก็คือเขาเอาไอ้ตัว rack สินค้ามาวางดังนั้นเนี่ยเขาขอทางผู้รับเหมาอ่ะทั้งไฟแล้วก็ทั้ง network อย่างผมเนี่ยย้ายตู้ที่เป็นตู้ switchboard นะครับตู้ที่เป็นตู้ rack เนี่ยเอามาไว้ด้านหลังแทนดังนั้นเนี่ยด้านหลังเนี่ยตอนนี้มันที่อย่างที่เห็นอะแสงลงขนาดนี้ก็คือยังไม่มีหลังคานะทีนี้ยังไม่มีหลังคาเนี่ยฝนตกแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะครับตอนที่เราถ่ายเนี่ยก็คือวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับซึ่งทางผู้รับเหมาที่เป็นผู้รับเหมาหลักเนี่ยเขาบอกว่าไอตัวอาคารเนี่ยมันจะขึ้นประมาณช่วง10 กว่านะแต่ทีเนี้ยผมดูแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่าทีนี้คนของเรามาไกลแล้วก็เรามาจากกรุงเทพนะแล้วมาถึงบึงกาฬเนี่ยมันค่อนข้างไกลดังนั้นเนี่ยเราการที่เราจะ standby อยู่รอเพื่อจะรออาคารที่เป็นหลังคาคล่อมแล้วมาติดตู้ rack ที่เป็นตู้ rack indoor เนี่ยคงไม่ได้ก็เลยเสนอลูกค้าว่าเฮ้ยหาทางออกร่วมกันก็คือเปลี่ยนสเปคจากสเปคที่เป็นตู้ indoor มาเป็นตู้ outdoor ไหมแล้วลูกค้าก็จ่ายส่วนต่างเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับประมาณ 2,000 บาทก็เลยเป็นตู้นี้เป็นเยอรมัน rack นะครับเป็นเยอรมัน rack ที่เป็น outdoor นะครับงาน outdoor เลยคือตัวตู้ rack เนี่ยก็คือมันจะเป็นตู้แบบ 9U นะครับทีนี้ก็จะพ่นสีแล้วก็เคลือบแล้วนะครับเป็นเคลือบกันสนิมกันฝนนะครับแล้วก็ switch hub เนี่ยก็สามารถที่จะแขวนเป็นเหมือน rack ปกติแบบ wall rack ได้เลยนะครับแล้วก็สายเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจาะทะลุจากตัว metal sheet เนี่ยออกมาแล้วก็ใส่รางเป็น wire way แล้วก็ย้อนเข้าไปในใต้ตู้นะครับซึ่งมันงานของเรามันก็จะได้ต่อเนื่องจบด้วยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าช่างเราจะทำต่ออะไรไม่ได้เพราะว่าสวิตช์เรายังไม่ on กล้องก็ยัง on ไม่ได้เราก็จะไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยต้องปรับมุมแบบไหนดังนั้นเนี่ยเพื่อให้งานมัน continue ต่อเนื่องได้ดังนั้นเราก็เลยต้องมาทำอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง part แล้วกันว่านี่คือเกิดเคสในแบบ fact จริงๆว่ามันมีปัญหาหน้างานมันมีปัญหา ในเรื่องของผู้รับเหมาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ทีนี้ปัญหาที่ยิบย่อยลงไป ดังนั้นเนี่ยเราหาทางออกร่วมกับลูกค้ากันว่าจะทำยังไงให้มันจบ ถ้าลูกค้าโอเคก็จะได้ลุยกันต่อนะครับ เพราะว่าเรื่องของ timing ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันไปเราไปดูมุมกันต่อ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพูดปิดจบก่อนนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะคลิปเนี่ยมันยังปิดจบไม่ได้ ถ้าเกิดว่างานยังไม่เสร็จเนาะแต่เพียงแต่ว่ามันไกลแล้วก็ความคืบหน้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไปอย่างช้าๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยพูดปิดไว้งี้ก่อนว่าประเด็นแรกก่อนคือวันนี้ผมก็ลงแรงด้วยการที่แบบ เข้าสายเข้าหัว test สายด้วยนะครับ ตอนนี้คืออยู่ในช่วงระหว่าง test สายแล้วก็ทยอยติดกล้องตามแนวด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีติดด้านหน้าอีกนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปในต้นคลิปก็คือว่าโปรเจกต์เนี่ยมันมีทั้งหมดประมาณ 98 กล้องนะครับ 98 ก็คือตีวงกลมว่า 90 กล้องนะครับ รวม Access Point อีกประมาณ 5 ตัวนะครับ ก็โปรเจกต์นี้มันเลยใกล้ จะใกล้ร้อยแล้วสำหรับสายแลน100 จุดนะครับ ซึ่งมันทำงานยากตรงที่ว่ามันเป็นที่สูงเนี่ยอย่างช่างก็จะต้องทำงานอยู่บนนั่งร้าน 3 ชั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยจุดหมายปลายทางก็คือภาพ จะต้องออกกล้องจะต้องติดทุกตัวนะครับ แล้วก็ Wi-Fi จะต้องใช้ได้ดีนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทยอย อัปเดตผ่าน YouTube ผ่านFacebook ที่เป็นรูปภาพแล้วกัน แต่ว่าคลิปเนี่ยก็จะได้เห็นก่อนว่า BeeNAS เนี่ยหนึ่งเรารับงานไกลได้นะครับสองก็คืองานที่เป็นระดับสเกลเกือบ100จุดเนี่ยเราก็รับทำอยู่แล้ว ซึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแข่งกับงาน3เนี่ยปัญหาหน้างานเราก็ต้องแก้นะครับ adapt ไปตามหน้างาน เช่น ด้านหลังโครงสร้างยังไม่เสร็จเราก็จะแก้ยังไงดี เพื่อให้ลูกค้าสามารถจะดูกล้องได้ก่อนเพราะว่าณตอนนี้ของเขาเริ่มเอามาลงแล้วการสูญหายก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นก็เราก็ช่วยลูกค้าประมาณนี้แล้วกัน ก็ยังไงก็แล้วแต่ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจ Solution Network CCTV Access Control ก็ทักเข้ามาได้ครับที่ Line @SIBNAS นะครับ ส่งแบบ ส่งเบอร์มาคุยกันก่อนว่าแบบมีแบบนี้ไอเดียมีแบบนี้นะครับ แล้วก็ความต้องการเป็นแบบนี้ ทาง BeeNAS ทำได้ไหม รับได้ไหมโอเค ก็ลองมาคุยกันดูนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ